สวัสดีค่ะครูตุ้ยค่ะ จากสถานรับเลี้ยงเด็กดวงประทีปค่ะ วันนี้ครูตุ้ยจะมาสาธิตอุปกรณ์ในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การผสมคำกันนะคะ ไป วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนรู้การผสมคำเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราต้องทำอะไรก่อนเอ่ย นี่ใช่ไหมคะกระตุ้นปลายประสาทนิ้วมือก่อนที่เราจะเรียนรู้การผสมคำค่ะ กอไก่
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 ดอเด็ก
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 ลอลิง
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 บอใบไม้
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 สอเสือ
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 สระอะ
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 สระอา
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 สระอี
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 เราจะมาผสมคำกันนะคะเด็กๆ
ที่
เราเริ่มจากสระอะนะคะ อะกะ กออะกะ ดออะดะ ดออะดะ ลออะละ ลออะละ บออะบะ บออะบะ สออะสะ สออะสะ ต่อไปสระอานะคะ กออากา กออากา ดออาดา ดออาดา ลออาลา ลออาลา บออาบา บออาบา สออาสา สออาสา กออีกิ กออีกิ ดออีดิ ดออีดิ บออีบิ บออีบิ ลออีลิ ลออีลิ สออีสิ สออีสิ ต่อไปครูตุ้ยจะพาเด็กๆเล่นเกมกันนะคะ บออีบี ออาดา บิดา อ่ะเด็กๆลองอ่านพร้อมกันสิคะ ถูกต้องค่ะ บิดา กออากา ลออาลา กะลา ไหนเด็กลองอ่านพร้อมกันสิคะ ถูกต้องค่ะ กะลา วันนี้ครูตุ้ยขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย